สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่ ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ครับ เจอกันแล้วครับผม ต่อนกเขาใหญ่ไต้หวันครับ มื้อนี้มาตามตัวไม้ครับผมครับ ไม้คอกหมู เจอนกคู่อ่างไว้ครับผม เอาเจ้าบัวตอง ออกมานำครับ ยังบ่ขันอยู่ครับผมใส่ไว้ พุ่มนี่ ยังบ่ขันเลยครับ <laughs> เจ้าบัวตองนี่สิเป็นนกต่อ เก่าครับนกต่อหลัก แต่บ่ได้เล่น สิเข้า3 เดือนแล้วครับบ่ได้เอาออกเลย เทิงขนโลนเทิง ฝึกเจ้าดูดีครับ ฝึกเจ้าดูดีแล้วก็ ถิ้มไว้ยาวเลยครับบ่ได้เอาออกเลยจักสิขันบ่ขันจักสิเป็นจั่งใดครับ ตามจริงครับเป็นนกต่อหลักแหละครับ ก็ยังบ่ขันนะครับผมเอาขึ้นแล้วครับ ให้โอกาสมันแหน่ครับ <laughs> เพราะบ่ได้ออกโดนนะครับผม2-3 เดือนแล้วมั้ง เข้า3 เดือนแล้วครับ ผ่านมาก็ ไล่เจ้าดูดีครับผม เจ้าบัวตองก็เลยบ่ได้ออกเลยครับ นี่แหละครับผมสภาพใหม่ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ล่ะครับ คอกหมู สิคือบ่ มันนกอายุกรงหลายปีแล้วครับ มันอยากเอาใจยากแหน่ ก็ต้องได้ลากได้เล่นใหม่ล่ะครับ ขอมาลุ้นกันครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าลมกำลังวีวีครับ ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดสิหมานบ่รึสิได้ กลับไปเอา ดูดีบ่ สิคือบ่
对啊，到现在他会跟他一起做月饼。
แล้วค่อยมาลุ้นกันครับผม ครับผม บัวตองก็คันนะครับ มีนกมาเถียงนะครับเทิงสายไฟแต่สิเป็นตัวอ่างบ่ มารอลุ้นครับผม บ่ได้ไปไสดิ่งมานี่เลยครับมานำบักอ่างนี่เลย บัวตองก็คันนะครับ เดี๋ยวสิเข้าร่วมบ่สิเป็นจั่งใด เสียงคือจั่งบักอ่างอยู่เดะ มันก็นั่งอยู่ไกลแหน่นะ ไกลปานใดดอกวะ ได้ยิน ครับนกเขานกหยังก็ได้ยินชัดเจนครับ สิลากตะบัวตองก็ ดูดีก็ทันได้เก่งครับผม 70-80% ครับ เก็บแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผมสิเข้าบ่เข้า สิหมานบ่ตัวหมายสิได้หมายบ่ ขันโยนอยู่พู้นครับเทิงสายไฟบ่ยอมเข้าร่วม สิเข้ารวมบ่ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันครับผม ห่าเที่ยฟลุก โยนใส่กันแล้ว เดี๋ยวมาเอาอ่างอย่างเดียวครับผม มันมีคู่อ่างมีสับอ่างหนุนอ่างครับ ค่อยลุ้นกันครับผม ตอนนี้เข้าแล้วครับ แต่บ่แม่นบักอ่างครับผม เอ้า อาจสิติดแล้วครับผมโอ้ย น่าสิบ่แม่นบักอ่างครับเพราะบ่ได้ยินเสียงอ่างเลย คู่อยู่ครับผม เอ้อว่ามันบินใส่คอนนะ แต่ว่าคือบ่ดิ้นปับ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  อ๋อดิ้นแล้วครับผม น่าสิบ่แม่นบักอ่างครับผมอ่างใส่ว่า แต่ว่าเสียงดีครับเสียงกลางๆ บัวตองจัดแล้วครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาลงครับผม แต้มแรกมาแล้ว ลากกันยาวๆครับผมมื้อนี้ เรียบร้อยครับผม แต้มแรก หายจากที่พักไป 3-4 เดือน 3 เดือนครับประมาณ นี่เจ้าบัวตองครับผม นกต่อหลัก อยากปีแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดให้ปีจากดอกครับผม เรียบร้อยครับเอ้ามาเข้าเฮ้ยบัวตอง เอ้า เจ้าบัวตองครับผม เดี๋ยวมันนี่ กำลังเกิดครับ บ่ได้ออกโดน พี่ เร็ว เร็ว เร็วเร็วฮะ อยากอายครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมผมรุ่นแต้มต่อไปครับ ครับผม <coughs> มาลุ้นค้อน3นะครับ <coughs> โอนค้อน2ใส่ไปผมมันครับ ขันแล้วครับผม เพราะว่ามีนกขัน ที่ออกมาขันเลย เริ่มสิเข้าฝัก เพราะว่าก่อนหน้านี้บ่ได้เอาออกเลยครับ ฝึกเจ้าดูดี บัวตองก็เลยนั่งกินนอนกินอยู่ในกรงครับ ตอนนี้ขันแล้วบ่รู้ว่าสิมีนกเข้าร่วมบ่ ก็มาลุ้นครับผม บัวตองกำลังเรียกครับ แอบมานั่งอยู่ใกล้ๆแล้ว บ่รู้ว่าสิเข้าบ่เข้า จับอยู่สายไฟสองสามตัว แต่ว่าต้นนี้ คอนต้นนี้ได้ไปสามตัวแล้ว แล้วสิเข้าบ่ บัวตองกำลังดึงครับ สงสัยพักยาวสิเข้าฟักนะครับ ช่วงหนึ่งมันคายขนครับ ออดแล้ว คายขนแล้วก็อยากลงครับ ก็เลยพัก ฝึกเจ้าดูดียาวเลยครับบาด สงสัยสิขนเต็มขนหยังแล้วก็เบิ่งในกรงก็ทรงเล่นดีอะ ก็เลยเอาออกมาเคาะสนิมครับ กำลังดึงกำลังเรียกอยู่ครับ บ่ทันได้เห็นนกเข้าดอก มันจับอยู่สายไฟตรงข้าม สิมีนกหาวบ่บ่รู้ครับ เพราะว่าเอา อั่น ใส่ต้นนี้ได้ไปสามตัวสี่ตัวแล้ว ไปเล่นไม้เก่าก็ย้านมันทันได้เล่นครับ ย้านมันบ่เล่นให้นะ เพราะว่าพักมันโดนครับ เทิงช่วงหนึ่งลงแรงลง เล่นได้ โอ๊ย เข้าแล้ว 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 เงียบ นกตอกนกป่าก็บ่คู นกต่อก็มิด เอ้า นกแม่บ่ นกต่อบ่ฮู้เลย นกป่าก็มิด เอ้า คือแถวนั้น จีแหละครับ นกห่างโดด เราก็มาลุ้นกันครับผม เดี๋ยวก็เรียก <laughs> เฮ้ย เราก็มาลุ้นกันครับ นี่ครับผม แต้มสอง บัวตองครับผม ขออนุญาตปลดครับ ฮ้องอกอก เสียงน้อย ฮ้องครับ แต่มันปีลองเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใด จิตใจยังดีครับ บัวตอง เอ้า พี่ โอ้ ตีเลย โอ้ เดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปครับ ครับผม ตอนนี้คือสิเที่ยงแล้วครับ ก็ได้สองแต้มอยู่ครับ เอามาลุ้นมืออีกค้อนสองค้อนครับ ตอนนี้ก็ลมมาแล้วครับ ก็ยังฝนสิตกอยู่ บรรยากาศ ดีใส่มันจะค้อนสองค้อน ลมมา ลมแฮงอะ นกก็บ่อยากขันครับบัดนี้ นกป่าก็มิด ต่อก็บ่อยากขัน เมื่อกี้ใส่กับนกแม่เข้าไปครับ โอ้ ก็เหยียบ มันท่า มันก็ได้สองแต้ม มาลุ้นอีกว่าสิได้จักแต้มบ่ ก็ใส่ไว้ใกล้นะครับผม แถวทิวอันต้นบักลิ้นจี่ครับ ใส่ต่ำๆ นะครับผม เอา เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม สิหมานบ่หมาน บ่คือก็สิได้ถอยครับ ครับผม ครับผม มาแล้วครับผม แต้มสาม เห็นแต่หลักพะเนียดสั่นรึบๆๆ ครับ ไปละเนอะ เรียบร้อยอีหลีครับผม เราต้องมาจับง่าแห้งนี่แหละครับ แล้วก็โดดลง คิดว่า ขออนุญาตเอาลงครับผม แต้มสามแล้วครับมาเบิ่งกันครับผม นี่ครับผม แต้มสามของเจ้าบัวตอง สวยๆครับตัวนี้ เจ้าบัวตอง นกต่อไต้หวันครับ กำลังหาว เอาเดี๋ยวปลดให้มันปีกันครับผม มาถ่ายเบิ่งนะครับ ตอนปี แต่เฮ็ดให้มันหาวซื่อแหละครับ นี่แหละครับผม หน้าตา โอ้ ตัวใหญ่แท้ ครับผม มาลุ้นแต้มสี่นะครับผม ได้ยินเสียงปูนะครับ เลี้ยวไปก็บ่เห็น แต่ว่านกเขาสองตัวครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย เรียบร้อย ของแท้ครับ เอ้า คือบ่เห็นนก ขออนุญาตลั่นหน่อยดิ โอ้ย เห็นแล้วครับผม มันอยู่ทางข้างครับ ขออนุญาตนกลงครับผม แต้มสี่ครับผม แล้วก็เบิ่งกันทางใต้ครับ เป็นจั่งใด ครับผม ค้อนนี่ก็คิดว่าสิเป็นค้อนสุดท้ายแล้วครับ สวยแล้วครับ บ่ายโมงกว่าแล้ว ดีแล้วบ่แห้วนะครับผม นี่ครับ ต่อไปนำข้างทางข้างหยังนี่นะ <laughs> ร้อนครับ แดดร้อน เทิงลมเทิงร้อน จักสิหนาว จักสิฝนครับ ค้อนนี่ก็สิเป็นค้อนสุดท้ายแล้วครับ หมานบ่หมานก็สิกลับครับผม ถ้าหมานแล้วจั่งใดก็สิถ่ายลงให้เบิ่งครับผม ถ้าบ่หมานก็สิกลับเลยครับผม เพราะว่ามันสวยอะครับ ร้อน เทิงทันได้กินข้าวกินน้ำกินหยังอยู่ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม เฉลยก็เต็มหน้ารถแล้วสี่ตัว มันเป็นวันหยุดวันอันนั้นเขาครับผม มื้อนี้มันเป็นรถหลายๆ เป็นบ่ค่อยมีหม้องต่อครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับผม เจอกันมื้อหน้าครับผม อาจสิไปกับทีมงานหรือ สิบินเดี่ยวครับ รอเบิ่งครับผม มื้ออื่นครับผม หยุด 3 มื้อ มื้อว่ากันใหม่ครับผม คอนสุดท้ายแล้วครับ คอนนี่ นะครับ สวัสดีครับ